สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งค่าปุ่มกด ให้มีขนาดใหญ่ตามที่เราต้องการนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราไปทำการโหลดแอปขึ้นมาตัวหนึ่งก่อนนะคะ โดยการมองหาแอปที่มีชื่อว่า Play Store นะคะ สัญลักษณ์ก็คือจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แตะเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อแตะเข้ามาหนึ่งครั้งแล้วนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่าคีย์บอร์ดแม่นๆนะคะ เมื่อคีย์เข้าไปแล้วนะคะ จะมีแอปตัวหนึ่งนะคะ เด้งขึ้นมานะคะ เป็นแอปคีย์บอร์ดแม่นๆค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราทำการกดติดตั้งเข้าไปเลยค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่คำว่าเปิดหนึ่งครั้งนะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรา แตะที่ต่อไปนะคะ แตะไปที่คีย์บอร์ดแม่นๆด้วยการกดเป็นตัวสีเขียวๆขึ้นมานะคะ กดตกลงหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ แตะคำว่าตกลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา กดลูกศรย้อนกลับนะคะ กดเลือกต่อไปค่ะ กดเลือกคำว่าคีย์บอร์ดแม่นๆนะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปหาคำว่า ปรับขนาดคีย์บอร์ดนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าขนาดคีย์บอร์ดตรงนี้นะคะ ตัวหนังสือจะมีขนาดที่เล็กนะคะ แต่ไซส์จะมีความสูง เราสามารถปรับเลื่อนให้มีขนาดใหญ่เล็กตามที่เราต้องการนะคะ ด้วยการกดลูกศร เรื่องด้านความสูงไปทางซ้าย หรือเลื่อนไปทางขวานะคะ ถ้าเลื่อนไปทางซ้าย ตัวหนังสือก็จะเล็กลง แต่ถ้าเลื่อนไปทางขวาตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้น แถวล่างก็เหมือนกันนะคะ เป็นขนาดตัวอักษรเลื่อนไปทางซ้ายก็จะเล็กลง เลื่อนไปทางขวาก็จะใหญ่ขึ้น เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ สังเกตเห็นอะไรไหมคะ ข้างล่างนะคะ สังเกตว่ามันจะมีแถบเลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันนี้ความสูงนี่จะปรับตามขนาดที่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลยนะคะ ส่วนแถวล่างนี่นะคะ เราก็ปรับให้ใหญ่ขึ้นตามที่เราต้องการได้ค่ะ จะเอาสูงเล็กแค่ไหนขึ้นอยู่กับความต้องการเลยนะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ อันนี้เราลองเอาประมาณนี้ดู สูงเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เต็มหน้าจอเกินไปตัวหนังสือก็จะซ้อนกันดูไม่รู้เรื่องนะคะ เอาให้ที่เราดูแล้วสบายตา ประมาณนี้ละกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้ค่าตัวหนังสือประมาณเท่านี้นะคะ ลองย้อนกลับนะคะ วิธีการย้อนกลับนะคะ ให้เรามองหาลูกศรที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมตัวนี้จะย้อนกลับไปทีละหน้าจอ แต่ถ้าเราต้องการออกจากแอปนี้เลยทันทีนะคะ ให้เรามองหาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปกลมๆนะคะ ครั้งนี้เราจะออกจากหน้าจอที่เป็นแอปนี้เลย ให้กดที่ตัวกลมๆนะคะ กดที่ตัวกลมๆหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้ววิธีการตรวจสอบดูนะคะ ว่าเขาเปลี่ยนหนังสือให้เราแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ลองไปดูที่แอป Google อีกครั้งหนึ่งนะคะ แตะเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ ใช้มือนะคะ แตะเข้ามาที่ตัวช่องว่างนี้หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะดูว่าแป้นพิมพ์เด้งขึ้นมานี้ใหญ่ไหมนะคะ สังเกตเห็นอะไรไหมคะ สังเกตว่าตัวหนังสือนี่นะคะ แป้นพิมพ์เนี่ยมันเด้งขึ้นมาแล้ว แล้วเป็นตัวหนังสือที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จากเดิมเนี่ยเป็นตัวหนังสือที่ค่อนข้างเล็กนะคะ ดูไม่รู้เรื่อง ถ้าเราต้องการให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็เซตให้สูงขึ้นนะคะ ลองไปเล่นดูนะคะ แอปนี้ค่อนข้างจะใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วเราสามารถปรับแต่งได้ตลอดเวลา ลองเล่นดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ